ครับวันนี้เราพามาดูคริสลูกกวาดนะครับผมทำไมผมถึงเรียกมาว่าคริสลูกกวาด เพราะคริสตัวเนี้ยเป็นสีชมพูหวานหวานสนิทเลยนะ เป็นสีชมพูแบบ คือแทบจะไม่มีด่างอะพี่ๆด่างนิดเดียว อันนี้ในพอร์ตที่ผมผสมขึ้นมาเองนะครับ ผมไม่รู้ด้วยว่าพ่อแม่เขาเป็นต้นไหนนะ เพราะผมผสมแบบ mix นะ คือเอาด่างอะไรเข้าก็คือได้เลยนะเอาด่างเขียวเข้าปนกันไปหมด สิ่งที่มาได้มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ได้คริสออกมาหลายต้นอยู่นะเป็นคริสเขียวนะครับแต่ว่าเป็นคริสลูกกวาดเนี่ยมีมาต้นเดียวนะครับ เป็นคริสแนวสไตล์ดอกไม้พี่จ๋า เป็นคริสแนวดอกไม้นะครับ เห็นปะ สวยมากเลยนะ แต่ก็ต้องรอกันต่อไปอ่ะเพราะว่ามันสีมันเยอะ แทบจะไม่มีคลอโรฟิลเลยว่าเขาจะรอดไหมแต่คิดว่ารอดอ่ะเพราะผมเลี้ยงมาปีหนึ่งละ น้องก็โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เนี่ยตัวสีมันจะมีแบบเนี้ยอันนี้ก็หัวสีเหมือนกันเนี่ย นี่ก็หัวสีเหมือนกัน ถามว่าไม่ตุยเนาะแต่ว่าก็โตช้า โตช้านะโตช้ามากๆเลยแต่เราก็ยังเลี้ยงไว้นะครับ เนี่ยมันเขาสวยแบบนี้แล้วก็เลี้ยงไว้นะครับ โอเคพี่ๆจ๋าวันนี้เราไปกันแล้วนะครับสวัสดีครับ